สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube และก็ชาวเพจ Facebook ทุกท่านนะครับ แล้วก็ ทีมงานรถบรรทุกสายบุญทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็นะครับอยู่ที่วัด บ้านไร่นะครับ วัดบ้านไร่ วัดหลวงพ่อคูณนะครับ วันนี้ก็ พอดี ทางวัด นะครับ จะได้ ก็มีโครงการนะครับมีโครงการสร้างหลวงพ่อคูณปริสุทโธปริสุทโธนะครับองค์ใหญ่นะครับ คือตรงนี้นะครับ ตอนนี้กำลัง ตอกเสาเข็ม นะครับตอกเสาเข็ม คือกำลังเริ่ม กำลังจะสร้าง ตอนนี้ ขาดอิฐหินปูนทรายเนาะก็กำลังจะเริ่มสร้าง กำลังจะเริ่มทำ นะครับกำลังจะเริ่มทำ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นะครับ ประมาณนี้โครงการนะครับ ก็จะเป็นโครงการ ที่จะสร้าง หลวงพ่อคูณนะครับองค์ใหญ่ นะครับ หลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ นะครับไอ้นี่ก็จะเป็นรายชื่อเอ้ยไม่ใช่ขอโทษครับก็จะเป็น ธนาคารที่ สมทบทุนนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างโครงการอะไรบ้าง นะครับ เป็นธนาคารที่ใครอยากร่วมบริจาค นะครับ อยากร่วมบริจาค เงิน ปัจจุปัจจัยนะครับเพื่อที่จะสร้าง ในครั้งนี้นะครับก็จะมีธนาคารออมสิน ธนาคารทหารไทย แล้วก็ธกสนะครับ เลขบัญชีก็ตามนี้ แต่ วันนี้ผมก็เอา ข่าวดี นะครับใครอยากร่วมทำบุญนะครับวันที่ ยี่สิบหก นะครับยี่สิบหกมิถุนายนนะครับตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ผมก็ ทีมงานรถบรรทุกนะครับ ทาง ไม่รู้ว่าทางไหนก็ รถบรรทุกใครที่อยากเอาอิฐหินปูนทรายมาร่วมบริจาคกันนะครับ ก็เจอกันครับวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนนะครับ ใครอยากจะมาร่วมทำบุญ งานมิทติ้งครั้งนี้ นะครับผมก็ไม่ทราบว่าจะมากี่คัน นะครับผมก็ยังไม่ทราบนะครับ ว่าจะมากี่คัน นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับโครงการก่อสร้าง หลวงพ่อคูณองค์ใหญ่นะครับที่วัดบ้านไร่นะครับ ก็ ใครอยากจะมานะครับ อยากจะมาร่วม นะครับอยากจะมาร่วม ก็มา ร่วมบริจาคอิฐหินปูนทราย นะครับ อิฐหินปูนทรายก็เชิญ เข้ามากันได้ใครอยากจะมาก็สอบถามทางเอ่อเบอร์โทรผมก็ได้ศูนย์ แปด สองเอ้ยศูนย์ แปด สามนะครับสอง หก สี่ ห้า ห้า สี่ หนึ่งนะครับใครอยากจะมาร่วมร่วมงาน ร่วมงานนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ องค์ เอ่อพระประธานนะครับองค์ใหญ่ตัวนี้ก็กำลังสร้าง หัวหลวงพ่ออยู่นะครับ ตอนนี้ พูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเนาะ เราบางครั้งก็พูดไม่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 ถูกไม่เป็นนะครับก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันเพราะว่านะครับ ตอนนี้ก็กำลังสร้าง แล้วก็ฐาน ฐานก็น่าจะใหญ่อยู่นะครับฐานก็ทรง เสร็จ มาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย นะครับประมาณนี้เลยตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัด ที่วัดนะครับที่วัด บรรยากาศตอนนี้ก็ ถือว่า ประคนเข้ามาเที่ยวเยอะนะครับเยอะ เอ่อตอนนี้ก็ประชุมกันแล้ว ว่า เราจะเอา เอ่อวันที่เท่าไหร่นะครับที่เราจะมา เอาอิฐหินปูนทรายนะครับมาบริจาคณตรงนี้หรือว่าใครมาไม่ได้ก็ สมทบทุนโอนเข้าบัญชีก็ได้หรือว่า เอ่อเข้าบัญชีทางวัด ก็ได้นะครับหรือว่าจะเข้าทางบัญชีผมก็ได้ นะครับหรือว่า ช่างเอ็มก็ได้นะครับก็จะมีช่างเอ็ม ก็เสียลุยนะครับช่างลุย ช่างลุยนะครับที่ผมไปคุยกันเมื่อวานเนาะ ก็ทีมงานรถอีเต็กโซนโซนฝั่งฝั่งพระทองคำฝั่งนู้นแหละ เอ่อบ้านอะไรนะ ผมจำไม่ได้เยือนเยือนอะไรเนี่ย ประมาณนี้แหละ จำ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 ชื่อไม่ได้ก็เขตเขตพระทองคำ นั่นแหละครับ ก็ขอเชิญชวน นะครับขอเชิญชวนใครที่อยากจะมาร่วมบุญหรือว่าจะเอารถ บรรทุก นะครับ จะเอารถบรรทุก มาร่วมนะครับงาน meeting เจอกันแน่นอนครับวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนนะครับอิฐหินปูนทรายนะครับรถบรรทุกจุดรวมพลเดี๋ยวผมก็จะแจ้งรายละเอียดให้ทราบอีกทีหนึ่ง นะครับว่า เราจะตั้งจุดกันตรงไหนอะไรยังไง รายละเอียดเป็นยังไงนะครับก็ เชิญชวนกันมาแล้วกัน นะครับใครอยู่เขตด่านขุนทดนะครับ เอฟ ซี ด่านขุนทด นะครับ อยู่ฝั่งทางนี้นะครับก็ ขอเชิญชวนมาแล้วกันผมก็อยู่ไกลไม่ใช่ว่าผมอยู่เอ่อในแถวนี้เนาะในอำเภอนี้ผมก็อยากพอดีเห็น มาเห็นพอดี ก็คือได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับก็ ที่แน่ๆตอนนี้ก็ทีมงานก็มีอยู่ประมาณห้าพ่วงแล้วครับ มีห้าพ่วงของเสียลุยก็ประมาณสี่พ่วงของผมอีกหนึ่งพ่วงนะครับแต่ทีมงานของเสียเอ็มนะครับช่างเอ็ม อีกกี่พ่วงผมยังไม่ทราบยังไม่แน่ใจนะครับว่า จะมากันกี่คันนะครับก็ตอนนี้ก็จะสมทบทุนกัน ระดมทุนกัน ซื้ออิฐหินปูนทรายมาบริจาคที่วัด นะครับเจอกันแน่นอนครับวันที่ยี่สิบหกนะครับมิถุนายนนะครับ เดือนนี้นะครับเดือนนี้ สองห้าหกห้า เออหกห้าหรือหกหกเออหกห้าครับ พูดผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มเริ่มสร้าง ก็ใหญ่อยู่นะครับวัดหลวง เอ่อพ่อคูณนะครับวัดบ้านไร่นะครับวัดบ้านไร่ครั้งแรกนะครับในชีวิตเลยที่ผมได้มายืนณตรงนี้ นะครับครั้งแรกเลย มายืนณตรงนี้ ก็จะมี เอ่อทีมงานช้างนะครับ ที่อยู่หมู่บ้าน ช้างก็จะร่วมแห่ด้วยนะครับวันนั้น ในวันนั้นนะครับก็จะนี่ครับ ทีมงานช้างก็อยู่ตรงนี้ครับ ก็จะร่วมด้วยช่วยกัน นะครับเจอกันแน่นอน นี่ครับ ก็ขอโมทนาสาธุทุกท่านครับที่จะมา ในวันงานวันนั้นนะครับใครที่จะมาร่วมบุญกันก็ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ ใครมีเฟซผมหรือว่า ไอ ดี ไลน์ ผมก็ทักมาสอบถามกันได้ นะครับ นี่ครับทีมงานทีมงานสายบุญนะครับวันที่ยี่สิบหก
สวัสดีครับ สวัสดี
เจอเจอกันแน่นอนใช่ไหม
ครับผมสวัสดีครับแบงค์สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
ครับพี่สวยยอดด้วยสวัสดีครับ ครับผม
นี่ครับเจอกันแน่นอนก็จะเอาช้างสองเชือกนี้เอ่อแห่วันที่ยี่สิบหก ที่เราจะเอาอิฐหินปูนทรายมาบริจาคกัน
ครับผม
นี่ก็จะมีช่อง YouTube
ช่องพลายแบงค์แฟมิลี่นะครับ
ไฟพายแบงค์นะครับ Family นะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามน้องช้างด้วยแล้วกันวัน
ดู
ใครใครอยากมาเห็นนะครับตัวจริงวันนั้นก็วันที่ยี่สิบหกก็ได้เห็นแน่นอนนะครับก็อาจจะมีโชว์นิดๆหน่อยๆนะครับวันวันงาน
ครับ
นะครับถ้าอยากเข้าไปดู ช้างก็ อยู่ในของช่อง
ครับช่อง YouTube นะครับ
ช่อง YouTube พี่เขาเลย
ครับผม
เอ่อ อะไรนะพลายแบงค์
อ่าพลายแบงค์แฟมิลี่ครับ
Family นะครับก็เข้าไปดูได้เลยสองเชือกโซนมากครับโซนโซนมากอ่ะเต้นให้ดูหน่อยเร็ว อันนี้อันนี้ให้ดูอ่ะเต้นให้ดูหน่อยเร็วเต้นเต้นเต้นเอาโยกโยกสวยโยกโยกเอาเร็ว เอาโยกเออ โยก
อ้าวเต้นสวยมีเพลงเหรอโยกสวยเร็ว
เออ
โยกไงเต้นสวยเร็ว
เออโยกโยกโยกเออโยกเออเออโยกเออโยก ฮึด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 
ไม่มีเพลงไม่มีเพลง
ไม่มีเพลงครับไม่มีเพลงอันนี้ก็คือคร่าวๆก่อน
ครับครับครับต้องมีเพลงด้วยครับ
ใช่ไหมคร่าวๆ ก็ ทางช่อง YouTube ของพี่ก็ถ่ายไว้แล้วก็เข้าไปดูกันได้นะครับ
ได้ครับ
แล้วเจอกันวันที่ ยี่สิบหก นะครับ งานบุญเจอกันแน่นอน คงจะอีกไม่กี่วันเนาะ
ครับ
อีกประมาณ ยี่สิบ
ครับ
ยี่สิบหก วัน
ครับ
ยี่สิบ กว่าวันนี่แหละประมาณนี้แหละ ก็เจอกันแน่นอน ใครที่จะมาร่วมงานหรือว่ามาเที่ยวก็ได้เจอกันแน่นอน มาเที่ยวที่วัดบ้านไร่
ครับผม
ได้เจอกันแน่นอนนะครับ ใคร เอฟ ซี ท่านใดที่อยากมาเที่ยวก็จะได้เจอเนี่ยสองเชือกนี่แหละครับ อยู่ที่นี่ใครอยากขี่ช้างขี่ไม่ได้นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับขี่ไม่ได้ ไม่ใช่อะไรหรอกควานขี้เกียจ อันนี้ผมบอกตรงๆเลยคือควานอะขี้เกียจ ไม่อยากเอาช้างออก
มันร้อนมันร้อนมันร้อน
ร้อนมันร้อน
ร้อนร้อน
<laughs> เดี๋ยวรอเอายกรอเอาสูงสูงบนสูง
action ด้วย
ไอ้ action action ยกขาด้วย
action ด้วย
เออนั่นแหละ เออรอคัก อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye สวัสดีครับ
บ๊ายบายด้วยแบงค์บ๊ายบายด้วย
อ่ะ bye bye ด้วย bye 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 ด้วย bye bye ด้วย
ดูมันบ๊ายบายด้วยนะ
อ่ะสวัสดีครับด้วยสวัสดีครับด้วย
อ่าบ๊ายบายขอบคุณครับด้วยครับยังครับครับสวยๆนะครับยังไงครับสวย
ยืมยืมยืม เอาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนเอาเอาครับสวยเออ ต้องโล่ ฉลาดครับ
ครับ